เอาผัวลงไปน้ำอยู่ป่ะ
ผัวก็ต้องเอาสิ
อ่ะมาถึงวังเยี่ยมเลยครับทุกคน
ต้องเอาผัวลงด้วย ได้เมียเราก็ต้องได้ผัว
ใครจะขึ้นรถจะออก
อันนี้ก็เอาขึ้นเลยไหมเนี่ยเอาขึ้นรถ
อันนี้ไปดูนะครับ
มันบ่ดำบ่
ไว้หลังรถดีกว่า
บ่ดำ
อัน
เอาใส่บ่ใส่
เอายกขึ้นให้
ได้เลยค่ะ มีอะไรไหมมีอะไรไหมนี่พ่อ
อันนี้ไปบ่ครับเนี่ยเล็กยังอันนี้ อันนี้เล็กยังเดี๋ยวไปอยู่บ่
เอาไปเลย
รูปนี้ต้องเปิดฝากระโปรงนี่เหรอ
ไม่มันมา มันต้องระบายความร้อน
ต้องเปิดตัวมันเข่า
ขนของลงจากหลังรถลุงเสร็จแล้วครับตอนนี้ก็
ไปตรงนี้เอง
จะกลับไปผสมปูนต่อ
ไอเดียอยู่บ้านป้าสาค่ะ
อ้าวนี่ก็เป็นบรรยากาศครับทุกคน
นุชาร์จแล้ว
พาเด็กหน่อยไปซื้อน้ำโค้กนะ ต้องโดนนะ
นุชาร์จเมื่อคืนนะลูกลูกบอกชาร์จแล้ว
ชาร์จกลางคืนไว้
คนนึงเตียวคนนึงเตียว
อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศครับทุกคน
คนนึงเตียวคนนึง
อ้าวปู่สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
มานอนในหอบของ
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
ตื่นไหมลุงผมมาท่านตื่นอยู่ไหม ผมมาหอดท่านตื่นอยู่ไหม
นี้เขาจะบอกว่า มาถึงนี่สำรวจพื้นที่ก่อนเลย เสืออ้อยอะไรยังเสืออ้อยนี่มากหอดนี่ย่างไว้
ยืนอ้วนอยู่เนี่ย
ถ่ายคนปุ๊บเอ้านี่ดิคนนี้มาคนนี้มาให้เทคนิคเนี่ยถ่ายคนนี้มาแล้วก็ถ่ายไว้เฮ้ยคนนี้มาคนนี้มาถ่ายไว้
ก็ขามไปแต่ว่ามันบ่ขาม
มันดูเป็นไง มันปี๊ด
อ่ะก็เป็นบรรยากาศครับทุกคน
น้ำใช้ได้เขาหรือเปล่าตอนนี้ช่างคงกำลังฉาบ
แสดงถึงภาษาที่คู่แข่งดูสิ
ตอนนี้รู้สึกว่าปวดผีมากเลยเอ้า
เท่าไหร่นะ
ไปลอง
ลงมาเลยลงขึ้น
แต่ว่าจังที่พี่
ลงมาเลยขึ้นนะ
มันไปตั้ง
กับตันไปช็อปนี้เร็ว
ปูนปูนปูนเหรอครับโอเคโอ้ปูนจะตักปูน ปูจะฉาบปูน
สวัสดีค่ะ
ปูนปูน
ปูนปูนปูน
ปูนปูนกระเป๋าก็ไม่มา
ไม่
หวานอยู่นะหวานอยู่นะ ลิ้นจี่นะ
มาถึง
ลิ้นจี่หวานนะอร่อย
หวานหวานอร่อย
อร่อยอร่อย
ปลั๊กไฟโยนน้ำ
ลิ้นจี่เด้อลิ้นจี่อร่อยอร่อย
ครับ
ไปส่งเรื่อง
อ่ะปูเร็วปูตันเร็วเร็วไม่ทันช่างพงแล้วเนี่ย โอ้ ถามจริงปูทำไมเหงื่อแตก ปูทำไมเหงื่อแตก
อันนี้เพิ่งเอาออกป่ะนุ เปิดออกป่ะนี่
ผม มาพบครับแล้วก็กลับไป
อยู่ไม่ถามนุเพิ่งเปิดออกป่ะ เมื่อคืนคุ้มยืนป่ะ
คุ้มอยู่เมื่อคืนเนี่ยเปิดออก
โอ้โหเสื่อมเปียกน้ำด้วย
มาแต่วันแรกครับมาแต่วันแรก แล้วนอนไหนคืนนี้เนี่ย
มันจะง่ายใช่ไหมปู่
กางเต็นท์บ่
ยังคิดไม่ออกเลยครับ ผมดูสภาพอากาศก่อน
แต่ว่าฝนไม่น่าตกคิดว่านะ
เมื่อคืนนี้พายุเลยแหละ
ก็น่าจะมา
ถามตอนนี้ฝนตกแรงไหม
โอ้ยถามนี่บอก
กลางวันร้อนกลางคืนฝนตก นู่นมาอีกคันมาอีกคันนึงมาอีกคันนึง
ตำอยู่ตรงกลาง
มาอีกคันแล้วมาอีกคัน
นี่
ก็จะมีหมวดปืนนะครับมา
หน้านี่นะหน้าแล้วปั่นนี่ละ
ใช่แค่เนี่ย
แน่นบอก
เออ ไม่แจ้งแล้วเนี่ย
เอาไปเอาทำเดียวจับตรงนี้
ตอนนี้ช่างพงก็ลุยงานนะครับ มาถึงก็ลุยงานเลยนะครับ ครับนะฮะ
เอาส่งมานี่บ่แหละตัวที่เราไปเฮ็ดนะจับยังไงดี
โอ้ ปู่ขยันเลย ไม่ยอมให้หมดคุเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะ กันแล้วก็
โป่งน้ำกินได้
ชามนาซะ
เบิ่งแน่หนา
โป่งโป่งวะ
เอาได้ยินลุงบอกว่าอะไรโค้ง
สามเหลี่ยมจับเบิ้ง
ก็สามเหลี่ยมเลยนะมองตรงนี้ก็เห็นนี่
มองตรงนี้อยู่บ่
ๆพี่น้องเห็นแต่หัวแดง
แดดแดดมากเกิน แดดแรง
เรียบอยู่อ่ะพวก
ช่างเสือ
ช่างเสือ
ตรงนี้มัน ก็มีแล้ว
ตรงนี้ได้แล้วนี่
แม่ดูแม่ สองเครื่องเลยเด้พวกพื้นมาดิป้าอีพ่อเปลี่ยนไป เดี๋ยวนี้เฟี้ยวนะพ่อ
ยอมแล้ว
บอกไม่ยอมนะคะพ่อบอกไม่ยอม วันก่อนมานั้นพวกเราได้สามคลิปนะอัพได้สามคลิปโพยังไม่ได้สักคลิป มาวันนี้โพเปลี่ยนใส่
ใส่
ซิด จะทำยังไงโพเปลี่ยนไปดูสิ
เร็วมากครับ เครื่องตัวนี้
เครื่อง
มาทีเดียวถ่ายคลิปสองเครื่องเลย
ชิดสู้พกไม่ได้แล้วตอนนี้
สู้ได้แล้ว
ไหวแล้วนะ
เราจึงเริ่มพัฒนาขึ้นนะครับไม่ใช่พัฒนาลงพัฒนาขึ้นไปเรื่อย
ลุงเจ้าเห็นเราบอกพวกมันน่ะ ล้างหน้าเขาก่อน
เอาตรงนี้ก่อนนะ
ไปเรื่อยๆ
ลุงจะขึ้นโอ้ยลุงจะขึ้นปูนแล้วลุงจะขึ้นปูนแล้วนะคะทีนี้
ด้านนอกนะครับด้านในเรียบร้อยแล้ว
อ่ะอันนี้ก็น่าจะมาเริ่มทำห้องน้ำต่อครับทุกคน
ส้วมไป กลัวไม่ได้เข้าห้องน้ำ ปูก็หาอุปกรณ์อยู่นะคะยังไม่ได้อุปกรณ์ที่ถูกใจ
ดูนะปู่นะ
ไม่
เออ
ปูควัดของให้เฉยๆหนูแกทำความสะอาดโอ้สุดยอดเลยพี่น้อง
ได้
พี่เอ็มก็กำลังเก็บอุปกรณ์นะคะพร้อมที่จะผสมปูนตลอดเวลา พร้อมทำงาน พร้อมทุกทำงาน
คือว่าเป็นแต่ตื่นเต้นแท้
อ้าวเห็นคุณต้นอ้อนะฮะ มีใครฝากอะไรมาให้ผมนั้นทุกคนไปดูซิ
นี่ มี FC ฝากตีผลาให้พี่3 ขวดนะคะ แล้วก็สำหรับซองนี้ก็จะเป็นค่าคอมมิชชั่นมาที่พีชพี่เดือนนี้นะคะ
ครับผม
ขอบพระคุณพี่มากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ FC พี่มานานะคะ ที่รักและ เอ็นดูนะคะ พี่มานาเนาะอันนี้ต้นอ้อมมอบให้แล้วเด้อ
ครับผมขอบคุณพี่ปานระวีนะครับที่มาให้เนาะขอบคุณคุณต้นอ้อด้วยนะครับครับผม ได้แล้วครับพี่ ปานระวีนะตีผลา3 ขวดเด้อ เดี๋ยวเอาไว้ดื่มนะครับ ทุกคน เดี๋ยวไว้รถก่อนนะครับ วันนี้มาเจอคุณต้นอ้อที่ วังเยี่ยมนะครับ ที่วังเยี่ยมก็เลยอ่ะ มีโอกาส รับค่าคอมมิชชั่นฮะแล้วก็ ตีผลานะที่ พี่ปานระวีซื้อให้นะครับ นะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวเอาไว้ดื่มทุกวันนะครับวันละจิบวันละจิบนะฮะ เพื่อสุขภาพเนาะ